ฉันมันขี้แพ้ ผมเอากำปั้น ทุบพื้นอย่างแรง
การอ่านหนังสือการแสวงหาความรู้และชนบทของไทย
ด้วยความ
เมื่ออยู่ร่วมกันแล้วอาจฟังดูไม่ใช่ถ้อยคำที่คุ้นหู ในเมื่อความหมายของคำว่าชนบทนั้น ผูกติดอยู่กับการห่างไกลความเจริญ ท้องทุ่งนาป่าเขา ผู้คนขาดแคลนความรู้ ไปจนถึงความเชื่อที่ว่า ไม่มีใครสักคนอ่านหนังสือ ในขณะที่เด็กๆที่วิ่งอยู่ตามท้องทุ่งเหล่านั้น อาจเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังของการอ่าน ประเทศไทยของเราเป็นอีกหนึ่งประเทศที่วัฒนธรรมการเขียนและการอ่าน พึงเป็นที่ยอมรับและเห็นความสำคัญกันในสังคม โดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันที่สื่อและเทคโนโลยีทำให้องค์ความรู้แหล่งเรียนรู้อยู่ใกล้เราแค่เอื้อม แต่แม้ว่าโลกจะเต็มไปด้วยองค์ความรู้เพียงใด แต่การที่ความรู้ทั้งหลายจะเดินทางไปถึงเด็กๆที่ต้องการมัน คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆโครงการอ่านสนุกสุขใจได้ปัญญาโดยมูลนิธิ THAICOM จึงเกิดขึ้นเพื่อนำพาความรู้โดยตู้หนังสือหนอนน้อยนักอ่านพร้อมหนังสือดี 52 เล่ม ที่พกพาความสนุกสนานในการเรียนรู้ไปให้เด็กๆ พร้อมทั้งสมุดบันทึกการอ่าน ทั้งหมดจึงไม่ใช่เพียงการบริจาคหนังสือ แต่เป็นการส่งมอบความรักในการเรียนรู้ให้เบ่งบานขึ้นในใจเด็กๆและด้วยรอยยิ้มของเจ้าหนอนน้อย ที่จะไปโปรยรอยยิ้มให้เด็กๆทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะอยู่ไกลสักแค่ไหน พื้นที่ภาคกลางของประเทศไทย คือแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำ คือต้นทานวัฒนธรรมพื้นบ้านของไทยเรา และในพื้นที่ชนบทของภาคกลางนี้เองก็ยังเป็นแหล่งผลิตข้าวและผลิตผลการเกษตรที่สำคัญ เด็กๆซึ่งอยู่ในพื้นที่ชนบทของภาคกลางนี้ อาจเป็นเด็กชนบทกลุ่มแรกๆ ที่พร้อมแล้วสำหรับการเชื่อมโยงตนเองเข้ากับการเรียนรู้โลก
โรงเรียนวัดมะนาวหวานอยู่ที่
ตำบลศาลเจ้าโรงทอง อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองค่ะ
เพราะเมื่อก่อนมีต้นมะนาวหวานขึ้นอยู่บริเวณรอบโรงเรียนค่ะ
ก็เหมือนกับต้นมะนาวธรรมดา ก็มันมีรสหวานนะคะ
โรงเรียนวัดมะนาวหวาน อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง คือโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่วัด ไม่ต่างจากอีกนับร้อยนับพันโรงเรียนในประเทศไทย และอยู่ในพื้นที่ใจกลางของความเป็นท้องถิ่นภาคกลาง ซึ่งแม้ว่าจะมีองค์ประกอบของความเป็นชนบทเต็มขั้น แต่ที่นี่ก็พร้อมเสมอสำหรับการเรียนรู้ และพร้อมต้อนรับเจ้าหนอนน้อยนักอ่านด้วยรอยยิ้ม
หนังสือที่หนูชอบที่สุดคือ English สุดมานิทานอีสปค่ะ
หนังสือสารานุกรมคณิตศาสตร์ค่ะ
ชอบอ่านหนังสือจำพวกนิทานหรือหนังสือหัดวาดใบหน้าค่ะ
หนังสือเล่มนี้ก็สนุกค่ะ แล้วจะมีภาษาอังกฤษสอดแทรกร่วมกับภาษาไทย
การหัดวาดรูปทำให้หนูมีจินตนาการค่ะ
เมื่อตู้หนังสือหนอนน้อย เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเด็กๆ ก็นำไปสู่การเรียนรู้ ฝึกฝน เพลิดเพลินไปกับเนื้อหาของหนังสือ เพราะหนังสือและเนื้อหาทั้งหลายนั้น ก็เป็นเหมือนต้นแบบที่จะประทับเอาความรู้ ความเข้าใจ และมุมมองต่อโลกเอาไว้ในใจของเด็กๆ และนำไปสู่ความรักในการเรียนรู้ในท้ายที่สุด ไกลออกไปยังพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ในอดีตนั้นเป็นพื้นที่ภูเขาสลับแม่น้ำและเขื่อนที่กว้างใหญ่ ยากแก่การเข้าถึง จนกระทั่งปัจจุบัน การพัฒนาต่างๆได้เปลี่ยนให้ธรรมชาติที่สวยงามนี้ กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากเมืองกรุง และในพื้นที่ธรรมชาติเช่นนี้ ก็ยังมีโรงเรียนที่ตั้งอยู่กับเหล่าเด็กๆที่มีวิถีชีวิตแนบสนิทอยู่กับอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
เดิมเนี่ย จะไป หลังจากเขื่อนแก่งกระจานเนี่ยทางรถยนต์ไม่มีเลย หมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่มีเรือ ลงเรือไปต่อจากที่อื่นนี่ต้องเดินทางโดยเรือ เพราะนั้น ขึ้นเรือลงเรือก็ที่หมู่บ้านท่าเรือ เมื่อก่อนทางรถยนต์มีน้อย คนที่อยู่ลึกลงไปเนี่ยต้องนั่งเรือ คืออ่างมันเป็นกระทะใหญ่ไหมคนไปอยู่หลังอ่างเนี่ยทางรถยนต์ไม่มี มีแต่ลงเรือ จากตรงเนี้ยบ้านท่าเรือ จึงเป็นว่าหมู่บ้านท่าเรือ
โรงเรียนบ้านท่าเรือ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เขื่อนแก่งกระจานอันกว้างใหญ่ วิถีชีวิตของผู้คนในชุมชน พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ ดำรงชีพอยู่ด้วยการท่องเที่ยว
หนึ่งก็ค้าขายทำเล็กๆน้อยๆก็เป็น เสิร์ฟ ร้านค้านะทำกับข้าวเด็กเสิร์ฟ ก็ที่ส่วนใหญ่ก็มีพ่อถ้าผู้ปกครองผู้ชายก็ขับเรือหางยาวรับนักท่องเที่ยวเสาร์อาทิตย์ช่วงเทศกาล แล้วก็อาชีพ เป็นลูกจ้างชั่วคราวของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
บ้านผมอยู่ที่ริมเขื่อนแก่งกระจานพ่อเข็นอิฐเข็นปูนครับรับจ้าง อยู่ ทำงานอยู่ที่อุทยานครับ
พ่อขับเรือพาแขกไปตามที่ต่างๆ พ่อรับจ้างขี่เรือพานักท่องเที่ยวไปตกปลาที่กลางเขื่อน แม่ทำอาชีพรับจ้างทำปลา
แม่ก็ เสิร์ฟครับ อยู่ที่อุทยานกันครับ
นักท่องเที่ยวก็มีเยอะเหมือนกันค่ะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์
รถนี่จอดเต็มแล้ว
การได้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวที่พบเจอผู้คนภายนอกมากหน้าหลายตา ก็ทำให้เด็กๆสามารถเชื่อมโยงการเรียนรู้จากชีวิตจริงและในหน้าหนังสือได้ไม่ยากนัก ทำให้การอ่านเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะทำให้พวกเขาเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตในท้องถิ่นของตนเอง
อ่า หนังสืออีลิสุดมันนิทานอีสป สุดยอดมากเลยครับพี่
ผมชอบวิชาภาษาอังกฤษมากครับ
สนุกมากและมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษครับ
ได้ความรู้ แล้วก็ได้ศัพท์ใหม่ๆมากขึ้นครับ ไทรย้อยไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่แผ่กิ่งก้านเป็นร่ม มีรากอากาศเป็นเส้นเล็กๆออกจากกิ่งห้อยย้อยลงมา เมื่อถึงพื้นดินรากเหล่านี้จะเจริญเติบโตแข็งแรงค้ำจุน ให้แผ่กิ่งก้านไปได้ไกลยิ่งขึ้น รากอากาศใช้ ทำยาแก้ปัสสาวะพิการแก้ขัด เบาแก้โรคที่เกิดจากไตพิการ
รากเหง้าของชีวิต เป็นสิ่งที่จะทำให้ต้นไม้เติบโตอย่างเข้มแข็ง
ใช้
เด็กๆที่แม้จะอยู่ท่ามกลางภูเขาและสายน้ำ หรือมีชีวิตแบบไหน หากมีจิตใจที่รักการอ่านและการเรียนรู้แล้ว ก็ย่อมเป็นดั่งรากแก้วที่แน่นหนา เพื่อที่จะเติบโตต่อไปในวันข้างหน้า
น้ำ ที่บ้าน ใช้อยู่ทุกวัน ตักมาจากน้ำเขื่อนครับ เห็นไหมครับนักท่องเที่ยว พายเรือคายักอยู่ครับ
ผืนน้ำที่รายล้อม ในอดีตนั้นอาจเป็นดังปราการกั้น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สามารถเป็นพื้นที่ให้จินตนาการเด็กๆได้ล่องไป ในอีกฟากฝั่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีที่เต็มไปด้วยพื้นที่ราบ และผู้คนยังดำรงชีวิตอยู่ในวิถีดั้งเดิมของท้องนาและต้นตาล เมื่อสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นตาล นี่ก็อาจเป็นดั่งสัญลักษณ์ว่า เราได้มาถึงเพชรบุรีจริงๆแล้ว
โรงเรียนบ้านดงห้วยหลวงนะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านทานนะครับอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สภาพของโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็กนะครับที่ว่าประชาชนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านนี้ก็ประกอบอาชีพทำนา ทำตาลนะครับก็ ฐานะก็ค่อนข้างจะยากจนนะครับ
ดงห้วยหลวง ชุมชนเล็กๆในอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ชุมชนที่ยังอยู่ในวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวเพชรบุรี ซึ่งถึงแม้ว่าชีวิตของเด็กๆที่นี่ จะรายล้อมไปด้วยทุ่งนาที่แห้งผากในฤดูแล้ง และต้นตาลสุดลูกหูลูกตา แต่ความรักในการอ่านของเด็กๆที่นี่ก็ไม่ได้น้อยกว่าที่ไหนๆเลย
อันดับแรกก็ต้องปลุกจิตสำนึกของเด็กก่อนนะฮะให้เห็นความสำคัญของเรื่องการอ่านว่าการอ่านมีประโยชน์อย่างไรบ้างและจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างไรแล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญมากต้องจูงใจเด็กให้ได้นะฮะว่า ถ้าเราสนใจเรื่องการอ่านอ่านได้ดีอะไรแล้วเราชีวิตเราก็ จะได้จากตรงนี้มากคือเน้นบางครั้งเราก็ให้เด็กเข้าสู่ของกระบวนการแข่งขันบ้างในเรื่องของการอ่านการเขียนแล้วเด็กก็จะได้รับรางวัลในเรื่องของการอ่านการเขียน มามากแล้วก็เราก็ นำผลที่เขาไปแข่งขันบ้างอะไรบ้างเนี่ยมานำเสนอต่อเพื่อนนักเรียนต่อชุมชน ให้ได้รับการยกย่องเวลามีงานอะไรเราก็ มีการมอบเกียรติบัตรให้เด็กเนี่ยเพื่อเป็นการเชิดชูเด็กก็เหมือนว่ามีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาการอ่านของตัวเองได้มากนะครับ
สวัสดีครับที่นี่โรงเรียนบ้านดงหลวงจังหวัดเพชรบุรีเดี๋ยวผมจะพาไป ดูห้องสมุดโรงเรียนครับ นี่คือห้องสมุดของเรานู่นตู้หนังสือหน่อน้อยครับไปดูกันเลย
ตู้หนังสือของ THAICOM ที่นำมาให้เนี่ย ลักษณะตู้ก็คือก็น่าสนใจเยอะแล้วนะ ชวน เด็กเห็นแล้วสนใจแล้วก็ หนังสือก็มีทั้งหนังสือที่เป็นความรู้มีภาพประกอบอะไรบ้างเด็กสนใจนะครับเด็กจะอ่านทุกวันนะครับหยิบมาอ่านทุกวันคือเวลาว่างจากที่ว่าเด็กแต่ละห้องเนี่ยเวลาที่เขาทำงานเสร็จหมายถึงว่าทำแบบฝึกหัดที่เสร็จแล้วคนที่เสร็จแล้วก็จะเข้ามาในห้องสมุดก็มาหยิบหนังสือที่ตู้ไทยคมเนี้ย มาอ่านในห้อง ก็เป็นประจำ หนังสือประเภทที่ว่ามีภาพบ้างภาพประกอบอะไร บ้างประเภทว่าสนุกสนานทั้งภาพที่ให้ความรู้แล้วก็เหมือนว่าจำลองของจริงมาให้เขาเนี่ย ได้มากที่สุดเด็กก็จะสนใจมากที่สุดบางครั้งการอ่านเพียงตัวหนังสืออย่างเดียวโดยไม่มีภาพทำให้เขาเหมือนว่าคล้ายกับจินตนาการไม่ออกว่าเอ๊ะตรงนี้มันน่าจะเป็นยังไงนะหนังสือภาพช่วยได้มากนะฮะในการจูงใจนักเรียนให้รักการอ่านนะครับ
ความรักในการอ่าน เป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับเรียนรู้ทุกสิ่ง แม้ในสภาพชีวิตที่ดงห้วยหลวง ซึ่งแน่นอนว่านอกจากอาชีพทำนาแล้ว ก็ยังมีตาลโตนดที่เป็นดังเอกลักษณ์ที่แท้จริงของเมืองเพชร และเป็นดังส่วนหนึ่งของชีวิตเด็กๆที่นี่
ส่วนใหญ่ในหมู่บ้านนี้ก็ประกอบอาชีพทำนา ทำตาลนะครับก็ ฐานะก็ค่อนข้างจะยากจนนะครับ เด็กส่วนหนึ่งก็ ต้องช่วยพ่อแม่ในการหารายได้นะครับที่นี่นะครับถือว่าเป็นน้ำตาล เมืองเพชรคือน้ำตาลโตนดที่เป็นน้ำตาลบริสุทธิ์จริงๆยังไม่มีการผสมอะไรเลย เป็นน้ำตาลที่มีรสหวานและก็หอมเป็นอาชีพหลัก อาชีพหนึ่งเลยนะครับหลังจากทำนาแล้วก็จะขึ้นตาลต่อคืออาชีพหลัก
ที่เพชรบุรีมีของขึ้นชื่อคือตาลโตนดครับ
วันนี้พวกเราจะมาสาธิตปีนต้นตาลเพื่อมาเก็บลูกโตนด ให้ดูนะคะ ปัจจุบันต้นไม้ที่สูงที่สุดคือ ต้นสนญี่ปุ่น
ท้องทุ่งนา ที่เปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำ ต้นชีวิตและวัฒนธรรมของไทย ซึ่งสลับสับเปลี่ยนจากแล้งกลายเป็นเบ่งบานเขียวขจี เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิตที่เด็กๆในชนบทของไทยคุ้นเคย รวมถึงเด็กๆที่นี่ โรงเรียนวัดนาอุ่นอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยา
ก็มีชุมทางรถไฟ แล้วก็มีเห็ดฟางภาชีค่ะ แล้วก็มีของดีของหลวงพ่อรวย ทางมูลนิธิไทยคมก็ให้ สมุดมาบันทึกการอ่านค่ะ ครูก็ได้คัดเลือกส่งไป แล้วก็ได้รางวัลสุดยอดนักอ่านค่ะ
เขาจะชอบมายืมในฐานะที่เป็นครูบรรณารักษ์ด้วยป.1 ด้วยเขาก็มาชอบมายืมไปอ่านค่ะเขาก็ไม่ได้อ่านแค่ในห้องสมุดนะคะเขายืมไปอ่านที่บ้านค่ะ
คิดว่าการอ่านเนี่ยจะสามารถนำพานักเรียนเนี่ยไปสู่การสร้างองค์ความรู้ การเรียนรู้ การต่อยอดความรู้แล้วสามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตได้ ทีนี้โรงเรียนจะทำยังไงให้นักเรียนรักการอ่าน เราก็จะต้องสร้างความตระหนัก ทั้งในส่วนของบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ทุกภาคส่วนตั้งแต่คุณครูผู้ปกครอง นี่ก็มีส่วนสำคัญแล้วก็ชุมชนผู้ปกครองทำยังไงถึงจะทำให้ลูกของตัวเองเนี่ยรักการอ่านชอบการอ่านเพราะว่าถ้าอ่านหนังสือไม่ได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อ่านไม่คล่องเนี่ยนักเรียนก็จะไม่สามารถเรียนรู้ในวิชาอื่นได้เลย
ก็สนับสนุนให้เขาเป็นคนรักการอ่านมาตั้งแต่เล็กแล้วนะครับ คือผม ปกติผมพยายาม คือว่าไม่ว่าจะไปทางไหนไปเจอหนังสืออะไรดีๆผมก็ซื้อมานะครับซื้อมาไว้มาทิ้งไว้ที่บ้านนะครับไม่ว่าเขาจะอ่านหรือไม่อ่านแต่ก็ซื้อมาทิ้งไว้นะครับ ปกติเขาก็หยิบมาอ่านกันทุกเล่มนะครับ
ค่ะเมื่อก่อนเราเป็นลูกชาวไร่ชาวนาเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆคือเห็นที่จริงหรือแม้แต่ในหนังสือก็มีน้อยที่จะไม่ได้อ่านค่ะตอนนี้พอมาถึงลูก คือดีใจนะคะที่โรงเรียนสนับสนุนและคือเขาเข้าถึงในตรงนี้ได้มากขึ้น
ก็แต่ก่อนหนูก็อ่านหนังสือได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบอ่านเพราะว่าหนังสือมันไม่ค่อยสนุกค่ะ แล้วพอมี ผู้พี่ๆจากมูลนิธิไทยคมมาก็มามอบหนังสือให้แล้วก็หนังสือก็มีภาพสีสันสวยงาม ได้ประโยชน์ได้ความรู้มากมาย มีภาพมีตัวการ์ตูนเยอะ ก็หนังสือที่หนูชอบมากที่สุดคือนิทานเรียนรู้โลกกว้างค่ะที่มีทั้งโลกของสัตว์โลกของพืชแล้วก็ โลกของแมลงอะไรเยอะแยะค่ะ
การเปิดโลกทัศน์ของลูกนะคะไม่ว่าจะเปิดจากหนังสือเปิดจากทางทีวีเปิดจากทาง อินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยค่ะ มันทำให้เด็กอ่ะได้มีความรู้ที่กว้างขึ้นรู้สึกว่าโลกมันแคบลง จากการที่เขาได้อ่าน
จากท้องทุ่งนาอุ่น ที่โอบอุ้มทุกชีวิตเอาไว้ด้วยทุ่งข้าวเขียวขจี ก็ได้ผลิบานมาเป็นเด็กน้อยผู้รักการอ่าน นั่นทำให้โลกที่อยู่ข้ามพ้นไปจากทุ่งนาแห่งนี้ ดูไม่ไกลจนเกินไป
ก็เริ่มเรียนที่โรงเรียนวรรณอุ่นนี่ประมาณปี 2523 นะคะ ก็คือที่เลือกเรียนที่นี่ก็เพราะว่าบ้านอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ เดินผ่านนาคุณตาคุณยาย ไม่ว่าจะเรียนอยู่ก็คุณตาคุณยายทำนาอยู่ข้างๆ
คือที่นาของตากับยายหนูค่ะ ตั้งแต่ไร่นี้จนถึงตรงต้นไม้ค่ะ ตอนนี้ตากับยายก็ช่วยกันทำนา แต่ก่อนก็เคยช่วยตากับยายทำนาค่ะ ก็เคยเห็นคุณตาคุณยายทำนาดำนาก็รู้ว่าเหนื่อยมากค่ะ อยากให้คุณตาคุณยายสบายมากกว่านี้แบบ ไม่ต้องมาเหนื่อยดำนาค่ะ
น้องไม่ว่าจะเป็นการอ่าน การใฝ่เรียนรู้ การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มันก็จะทำให้เขาอย่างน้อยเขาก็ต้องมีภูมิความรู้ ที่มากกว่า คนอื่น มากกว่าคนที่ไม่ได้อ่าน มากกว่าคนที่ไม่ได้ศึกษาหาความรู้ การที่เราจะรู้เท่าทันคนอื่น มันก็จะรู้เท่าทันได้มากกว่า ก็อาจจะ ในการตัดสินใจในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตของเขาต่อไปข้างหน้า เอาไป ใช้ชีวิตในข้างหน้าได้อย่างสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกจะเคยได้ยินได้อ่านที่ไหนที่เขาว่าคนไทยเนี่ยอ่านกันปีละไม่กี่บรรทัดนะครับ แต่ผมคิดว่า ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็คืออยากให้เป็นทุกเด็กทุกคนรักการอ่านนะครับ
จากจุดเริ่มต้นของโครงการอ่านสนุกสุขใจได้ปัญญาโดยมูลนิธิไทยคม ตู้หนังสือหนอนน้อยได้เดินทางไปทุกหนทุกแห่งทั่วประเทศ จากผลการสำรวจ ก็ได้ทำให้เด็กๆที่เข้าร่วมโครงการ มีอัตราการอ่านที่เพิ่มมากขึ้น จากปีละ2เล่มเป็นกว่า32เล่มในเวลา3เดือน ทั้งหมดแสดงให้เราเห็นว่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหรือเป็นใคร ความรักในการอ่านก็สามารถเบ่งบานได้เสมอ
ห้ามมัวไถล
เหมือนดังเด็กน้อยในท้องทุ่งภาคกลาง ที่ไม่ว่าจะผ่านพ้นความแห้งแล้งของผืนดินมาสักกี่ฤดูกาล แต่เมื่อหนังสือดีๆได้เดินทางมาถึง ความรักในการอ่าน ก็พร้อมจะผลิบานเต็มท้องทุ่งที่เขียวขจี มูลนิธิไทยคมเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต